สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Kaie Life Master นะคะ วันนี้นะคะ มาอยู่ที่ลำพูน เอ่อ หัวเหม่งไปหน่อยนะเนี่ย รวบผม <laughs> ไม่ได้สระผมนะคะ ก็มาเยี่ยมพ่อปู่ ซึ่งก็นับถือว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ที่ เอ่อ ลำพูนนะคะ พ่อปู่มีความสามารถด้านการใช้พลังภายในนะ บำบัดอาการป่วย สำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ ก็ เอ่อ สามารถติดต่อไก่มาได้นะคะ เผื่อท่านจะได้มีบุญสัมพันธ์กันในการที่จะรักษาอาการป่วยที่เป็นเรื้อรังแล้วก็ไม่หายนะคะ เอ่อ ก็มีเคสหนึ่งที่ ที่คนเขามีปัญหาเรื่องกระเพาะไม่สามารถที่จะทานอาหารได้ปกตินะคะ แล้วก็คือทานได้เฉพาะแค่ข้าวต้ม เพราะว่าถ้าทานไปแล้วเนี่ยท้องมันจะปวด ก็ เอ่อ มาให้พ่อปู่รักษาอาการ คือการที่ทานข้าวสวยไม่ได้เนี่ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน มันทรมานน่ะ เออ ธรรมชาติของมนุษย์เราต้องทานข้าวใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีกำลัง แล้วก็ถ้าทานข้าวสวยแล้วเนี่ย เอ่อ มันจะมีพลังกว่าข้าวต้ม ข้าวต้มเนี่ยเราทานแป๊บเดียวเราก็หิว แล้วก็มันไม่มีกำลังไง เอ่อ ก็ไก่ได้มีโอกาส เอ่อ ไปเรียนกับพ่อปู่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการที่เราใช้พลังภายในเนี่ยนะคะ แต่จะต้องมีการฝึกนะ แล้วก็ เอ่อ มีอะไรนะ มีการฝึกถึงจะรักษาอาการป่วยของคนอื่นได้ สำหรับคนที่ไม่ฝึกเนี่ยไม่สามารถทำได้นะคะ ตอนนี้พ่อปู่มีอาการมีปัญหาหูดับ <laughs> ก็เลยมาดู เอ่อ มาเยี่ยมอาการท่านหน่อย ก็มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ครูบาอาจารย์นะคะ ท่านมีเมตตาในการสอนเราเนี่ย เราก็ต้อง เอ่อ อะไรนะคะ เรา เราก็ต้องมีความกตัญญูนะคะ ในการที่ เอ่อ มาดูแล ดูแลท่าน แล้วก็ซื้อของฝากมา เพื่อที่จะบำรุง บำรุงร่างกายนะคะ อืม สิ่งหนึ่งที่ Kaie อยากจะพูดวันนี้ก็คือว่า เรื่องของการหาคนต้นแบบ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ตัวเองเนี่ยกำลังตั้งเป้าหมายว่าภายในหนึ่งปีนะคะที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ถ้าเราทำเองเรางมเข็มเองเนี่ย มันจะช้านะคะดังนั้น สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องหา คนต้นแบบของเราให้เจอ แล้ว เลียนแบบเลยค่ะเลียนแบบเหมือนที่ที่เขาสำเร็จมาแล้วนะคะซึ่งมันจะเป็นทางลัด ทางลัดง่ายๆสำหรับ คนที่ อยากจะประสบความสำเร็จอันนี้ Kaie ได้เรียนรู้มาจากประสบการณ์ แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนนะคะว่า ถ้าเราจะประสบความสำเร็จอะโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย คนไหนที่อายุเยอะแล้วเนี่ย เราจะไปเริ่มนับศูนย์ใหม่โดยที่ เอ่อไปเริ่มเรียนอะไรใหม่ๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้นะคะ มันจะต้องไปทางลัด ไปทางลัดก็คือการหาคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปดูไปศึกษาไปวิเคราะห์ดูว่าทำยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จแต่ตอนนี้เนี่ย ก็อยากจะบอกว่าตัวเองนะคะเข้ามา สู่เส้นทางของธรรมะ ธรรมะนี่ก็มันเป็นเรื่องของจิตนะคะ เรื่องของจิตที่ มันอยู่กับตัวเราตลอดเวลาแต่ว่าเราไม่เคยรู้มันนะสำหรับตัวเองเนี่ยใครเพิ่งจะมาเข้าใจจริงๆอ่ะตอนที่อายุห้าสิบกว่าปี นะคะถามว่ามันสายไหมมันช้า นะมันช้าสำหรับ การที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ที่ไก่ได้เรียนรู้ก็คือ การใช้ชีวิตแต่ก่อนเนี่ย มันเป็นชีวิตที่ เอ่อเขาเรียกว่า คือไม่อุดมสมบูรณ์เนี่ย ถ้าจะพูดว่าก็คือเป็นคนที่ อยากกินอะไรก็ไม่ค่อยได้กินเขียมประหยัดเพราะว่าเงินไม่พอ มันเลยทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเกิดมาเป็นคนเนี่ยทำไมเราจะต้องมาใช้ชีวิตแบบนี้มีชีวิตแบบนี้ นะ สิ่งหนึ่งที่ที่กำลังอยากจะบอกก็คือว่าเราอะเกิดมาเป็นมนุษย์ก็คือจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์กินดีอยู่ดีชีวีมีความสุขนะไม่ใช่กินก็ไม่ดีอยู่ก็ไม่ดีแถมชีวีไม่มีความสุขดังนั้นนะคะ ต่อไปนี้หน้าที่ของตัวเองก็คือการที่เราฟันธงไปแล้วว่าฉันจะต้องสำเร็จภายในหนึ่งปี แล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือไก่ต้องหาโรลโมเดลหรือว่าบุคคลต้นแบบที่เราสามารถที่จะเลียนแบบเขาได้โดยที่เราไม่ต้อง ไปเริ่มต้นด้วยตัวเองไปเรียนรู้ผิดถูกไม่เอาค่ะเอาแต่สิ่งที่มันเป็นประสบการณ์ของเขาที่มันล้มเหลวหรือมีปัญหามาแล้วก็ทำตามสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จนี่คือ เอ่อมันเป็นอะไรที่มันง่ายอะนะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็สอนเสมอมาว่า ถ้าเราจะบินเร็วนะบินสูงเนี่ยเราต้องทุ่มเทแล้วก็ ทุกลมหายใจต้องเป็นสิ่งนั้นซึ่งอันนี้เนี่ยต้องขอขอบพระคุณนะครูบาอาจารย์แล้วก็ขอขอบพระคุณ อาจารย์สวรรค์นะคะที่คอยผลักดัน ผลักดัน ลูกศิษย์เนี่ยตอนนี้กลายเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สวรรค์นะคะอาจารย์เนี่ยหาทุก วิธีการที่จะช่วยให้เราอะ พัฒนาตนเองแล้วก็ ไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะก็คือ อาจารย์พยายามที่จะบอกว่า อืม ใครที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางของเรานะคะ สำหรับตัวคุณเองนะคะก็ลองหาดูว่า เราถนัดงานอะไรเราชอบทางแบบไหนก็หาบุคคลต้นแบบดูแล้วก็ศึกษาวิธีการที่ทำยังไงเขาประสบความสำเร็จแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จตามที่เขา เขา ทำมาแล้วนะแต่สิ่งหนึ่งที่ไก่อยากจะบอกก็คือเรื่องของระเบียบวินัย นะคะแต่ก่อนเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีระเบียบวินัยคือชอบทำอะไรแบบง่ายๆสบายๆชีวิตมันเลย เอ่อไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจตั้งใจไว้แต่ตอนนี้ ทุกอย่างนะคะ ระเบียบวินัยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทุกคนจะต้องทำ ถ้าคนสำเร็จกับคนล้มเหลวอะมันต่างกันที่ การที่เขามีระเบียบวินัยอันนี้ไก่ก็ได้เรียนรู้จากการที่ศึกษาหาข้อมูลนะคะแล้วก็ ดูว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันจะต้องประกอบอะไรด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะเดี๋ยว ก็จะขอยุติการไลฟ์แค่นี้ก่อนนะเพราะว่า ช่วงนี้ยุงมันเยอะ เราอยู่ที่สวนลำไยแล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาก็ ยกที่ดินผืนนี้นะให้กับธรณีสงฆ์นะให้เป็นธรณีสงฆ์ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะพาไปดูสวนลำไยที่ลำพูนนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย